กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟเทศบาลตำบลนาจะหลวยครับอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งบั้งไฟล้านครับมหาโหดครับบั้งที่สองโพเจริญครับบั้งที่สามนาจะหลวยยุคใหม่บั้งที่สี่วุฒิชัยเบิกฟ้าห้าลูกชายผู้น้อยหกหนุ่มนาจะหลวยเจ็ดนครเสาเหล่าแปดเพชรน้ำยืน เก้า ไม่การไฟฟ้าหกภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายเจ็ดเพชรน้ำหนึ่ง สิบภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายสิบเอ็ดเพชรน้ำหนึ่งสิบสองการองน้อยสิบสามบุรุษไทยขนส่งสิบสี่พรการช่างสิบห้าหนุ่มน่าจะรวยสิบหกน่าจะรวยยุคใหม่สิบเจ็ดมัธยมน่าจะรวยนะครับตุลาการโดยเรดาตุตุฝีทุกที่ยืนนะครับเป็นงานประเพณีครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม อ่า ตอนนี้เสียงซาซาอยู่เขาโทรศัพท์นี่คือฝนตกนะครับบ้านลุงหลอดฝนตกนะครับตกตั้งแต่ น่าสิตีสองตีสามเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าสี่หกโมงให้ได้หยุดอยู่นะครับ อ่ะ ส่วนติ๊กสีแดงจึงคือเป็นมัดเดาลุงหลอดนะครับเป็นความชอบส่วนตัวครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนครับบั้งที่หนึ่งโพเจริญครับบั้งที่สองลูกชายผู้น้อยสามนครเสาเหล่าสี่กะรอกน้อยนะครับผมอ่ะ สี่บัตรเดานะครับผู้ใดไปขอโชคให้มานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ